สวัสดีครับทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเองนะครับ
ว้าวว้าวว้าว
วันนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้กันนะครับ
โอเคนะครับผมตอนนี้นะครับผม
ชิ้นนอกผมเองอันนี้เอง
ตอนนี้ เรามีบทสวด
มาเข้ามากันเลยนะครับเข้ามาที่เล็กๆเล็กมากเราจะเล็กแค่ไหน ตรงนี้มันที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ทีนี้มันคล้ายกับอันนั้นมาก
เฟสตลอด ฟอร์มเอส ที่เดอ เอสที่ดาโซบิวออกกอด มาจากเส้น เขาเส้นมา
หัวไปที่เรียบร้อยนะครับอีกอันนึงนะครับ นี่คือสิ่งของผมอีกข้างหลังอะ
โต๊ะตึงๆโต๊ะตึงๆโต๊ะตึงๆ
โอเคนะครับตรงนี้หัวตะโอเค
โอเค
ตรงนี้ไม่ตัดออกนะครับ
ตอนนี้เราไปซื้อบทสวดมาอีกอัน
ตอนนี้แบตเหลือน้อยมากเลยนะครับ คือตอนนี้แบตเหลือน้อยมาก
เป็นอีกบทสวดเป็นบทสวดที่ดีที่สุดในโลก
ก็ไปบอกมือผมแล้ว
จริงๆอ่ะ เราไปให้เขาใช่ไหมเราก็ไปต่อเติมไม่เชื่อ นี่ผมสร้างมาจากลมแรงนี่เลย ลมแรงกรุงเทพเอตลอด
ตอนนี้น้องผมชอบเรื่องเป็นแบบเป็นพายุอะชอบมาก ถ้าตัวนี้ขึ้นมาได้เลยนั่งรอโอเค ตกใจหมดเที่ยวตัวผีซะอีก
เฟสผู้ยูฮันเฟส ตลอด ฟอร์ม
โอ้โหไปดีพิตาเลย
โซบิโอกอด
โอเคนะตอนนี้มา
ต่อเติม
ไปไหนละ
ตลอด
ตอนนี้มันหายไปไหนละไม่เป็นไรโอ้มันอยู่ตรงนี้ได้ไง มันอยู่ตรงนี้ได้ไง
ต่อ มัน อันนี้สอง
นี่น้องผม
สวิวอากอด
ได้วิชาเดอะโฟร์เจอครับ โอเคถ้าต่อแล้วพูดแล้วก็คือว่ามันสามารถต่อได้แล้วมันไม่ได้ ที่เป็นคนรักธรรมดาอยู่โคตรเทพเลยนะที่ผมสามารถทำอะไรแบบนี้ได้
ระวังลูก
อันนี้สามารถแทงคู่ได้เลย
ตกตรง
เป็นไปได้นะที่เป็นตะวัง โอ๊ยเจ็บ ตอนผมไปกินระบบผมน้องผมเก่งครับ
เนี่ยใครๆจะอยากคุณใครๆเนี่ยต้องพูดเรา เพราะใครๆเนี่ยพูดไม่พอคุณมาก ใช่ไหม เราพูดว่า ก็บ่อยอยู่นะ บอกว่าคนกินขี้คนนี้เราพูดบ่อยอยู่นะ
ตายกันให้หมด เมื่อกี้นางเด็กพูดว่าผมใช้ RTX ไงล่ะผมใช้การ์ดจอ
You have said ตลอด
RTX มาที่เรียบร้อยแล้ว
บอก สวิโอกอด โต๊ะตรงตรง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 
โอเค
แปรงฟันเลยลูก
โฆษณา โอเค โอเค
น้ำรู้จักผีเรือเป็นนั้นป่ะ
ไม่รู้จัก
ผีที่ปวดกลางเขนฝรั่ง
เราขอเรียกว่าแบบนี้นะ มาครับ
อืม
จะเปิดให้นอนไปเหลือ2%ครับ โอเค
แล้วสายชาร์จไปไหนหมด
มาเนี่ยไปเที่ยวตอนแต่งงานเนี่ย
ใครแต่งงาน
มาป่า
แต่งงานแล้วลูก
กี่ปีแล้วอะ
คอขาดแล้วไปอันหนึ่ง
ป้ากี่ปีแล้วอะ
เหมือนนินจาเลยที่โดนคนที่เขาเลยหัวขาดเออใช่เหมือนในหนังปีเลย แล้วนี่คงมาดูว่ามีคนตายหรือเปล่า
แมลงเยอะจังเลยอะกลับมาเนี่ย
ซูโลโมครับ โอ้โห
ไป
คนนี้เราได้
แมลงอะ
โด
ดีนะไม่ดีคันไปหมดเลยอะ
แมลงแมลง
แมลงไม่โดนดูเหรอ
เราได้คนไม่ได้ด้วย โอ้โหทีเดียวใช้ดาบ เทพหลังได้นะครับเออเทพมากเลย ขอบคุณครับ คุณแม่ทักผมนะครับ แม่ผมว่าชื่อว่าอามาแล้วครับชื่อว่าโอไปหาไลน์แม่ผมได้เลย ไปคุยกับแม่ผมได้นะครับ ไม่ต้องเป็นไรครับผมไม่เป็นไรครับ ขอบคุณแม่ผมที่ให้ชาร์จแบตที่ผมมา โอเคตอนนี้ผม แล้วมีดาบศักดิ์สิทธิ์ดักเอ็กคาลิเบอร์ใช่มีดาบเอ็กคาลิเบอร์ มาหาไมค์ครับเลย นี่13คนครับที่ได้ตายซะก่อน เดี๋ยวไอ้นี่ไอ้ตัวนี้เราไม่ตายแล้วเราไม่เคลียร์ใช่ไหม โอเคเหมือนเดิมนะครับ ตายเลย ก็ตายเหมือนเดิมครับ คนนี้เราไม่ตายเลย ตัวนี้ผมจะอยู่ไว้ครับนะครับ โอเคเรามาข้างล่างเหมือนเดิมอันนั้นนะครับจำทุกคนจำอันนั้นได้เปล่า จำอันนี้ได้เปล่าครับ
หมา
แล้ววันนี้นะครับ
นานมากปี
โอเคนะครับพอจบไปเพียงเท่านี้นะครับคือผมเริ่มไม่ไหวแล้วแหละ
2002 10 ปีที่แล้วถึงอะ
ใช่เกมผมเริ่มไม่ไหวแล้ว โอเคนะครับเป็นโค้งจบไปเพียงเท่านี้นะครับ
ปีที่แล้วน่าจะถึง
แค่นี้นะครับบ๊ายบายครับ